สวัสดีครับ อยู่กันที่เพชรยนต์นะครับสำนักงานใหญ่นะครับ ซอยศิริไทย 68 แยก 1 นะครับ วันนี้นะครับมีนะครับ Toyota Altis นะครับ รถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลย อันนี้ยังไม่ปรับสภาพเลยนะครับ ก็คือรถเพิ่งเข้ามานะครับ เราให้มาดูสภาพก่อนปรับเลยนะครับ เนี่ยครับมีเสาเขียนตัวเลขอยู่เลยนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ ๆ เลยนะครับ เป็นตัวนะครับ 1.6G นะครับ ปี 2017 นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ แอร์แบ็ก6ลูกนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ ได้ยางมานะครับ เป็นยางกู๊ดเยียร์ปี 22 นะครับ แม็กนะครับ 6 ขอบ 16 นะครับ มีเก็บงานต้องเก็บงานที่กันชนหน้านะครับ อันนี้ก็ถ่ายให้ดูก่อนปรับสภาพนะครับ ที่เหลือเดิมหมดนะครับ อันนี้รถเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการเนาะ ไฟหน้ามันได้เชนแล้วนะครับ มี daytime นะครับ running light แล้วนะครับ มีกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับกุญแจ keyless นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ เกียร์อัตโนมัติ 7 speed นะครับ แล้วก็ได้เป็นนะครับจอนะครับFM AM นะครับ CD MP3 นะครับ AUX ได้เลยนะครับคันนี้ได้เป็นเบาะนะครับ หนังนะครับ สีครีม สีเบจนะครับ ก่อนปรับสภาพเนาะเดี๋ยวเราไปขัดให้ สะอาดเลยนะครับคันนี้นะครับได้ ประวัติการเข้าศูนย์ดีมาโดยตลอดเลยนะครับ เป็นปึกๆเลยนะครับ มีประวัติการเข้าศูนย์ครบตามระยะเลยนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่นะครับ100,000นะครับ20,000กิโลเท่านั้นเองนะครับ แอร์เย็นนะครับคันนี้ช่วงล่างไม่มีดังนะครับ ทาง QC ทาง QA เราบอกมาแล้วเนาะช่วงล่างนิ่งนะครับพวงมาลัยไม่มีการสั่นนะครับ ฟิล์มนะครับเดี๋ยวเราติดให้ใหม่เนาะนะครับ ฟิล์มอาจจะมีลอกมีร่อนบ้างนะครับ ก็ใครหาอยู่นะครับ Toyota Altis นะครับ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 400,000นะครับ39,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ได้เป็นไฟหลังสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัว G เนาะตัวท็อปนะครับ สุดของรุ่น 1.6G นะครับ ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ไฟ Daytime Running Light นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ทะเบียน 5706 เนาะใครหาอยู่นะครับ ทักน้องเอ็ดเพชรยนต์ได้เลยนะครับ 0804409997 นะครับ Toyota Altis นะครับ เรายังมีเลือกอีกเป็นคลังเลยนะครับ Altis Vios Camry นะครับ มีรถเข้ามาใหม่อยู่เรื่อยๆเนาะนะครับ คันนี้นะครับอ่ะมาดูกันต่อเลยนะครับ ฝากระโปรงหน้านะครับ เริ่มดูจาก น็อตประตูก่อนนะครับ ไม่มีรอยแกะรอยขันใดๆแน่นอนนะครับ สวยเดิมโรงงานเลยนะครับ มาดูฝากระโปรงหน้ากันบ้างนะครับ แบบเรียวๆเลยนะครับคันนี้ เครื่องยนต์นะครับเป็นตัว 1.6 นะครับดูโอนะครับ ความเดิมนะครับฝากระโปรงนะครับเดิมนะครับ ฝาโปรงนะครับรอยอาร์ครอยเชื่อมนะครับไม่มีการ เคาะการพ่นการแกะน็อตใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับคานเดิมนะครับคันนี้นะครับรอยอาร์คยังอยู่ครบนะครับสติกเกอร์โรงงานอยู่ครบเลยนะครับ แบตเตอรี่เราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ นี่นะครับรอยเดิมเลยนะครับคันนี้ใครได้ไปค่อนข้างคุ้มมากๆเลยนะครับ ไม่120,000 กิโลนะครับ ก็ ไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไปนะครับแล้วก็มีประวัติการเข้าศูนย์ดีด้วยนะครับเป็นปึกๆอย่างนั้นเลยเห็นไหมครับก็ค่อนข้างครบเลยนะครับดูฝาท้ายกันบ้างเนาะ นะครับฝาท้ายนะครับ เดิมทุกจุดนะครับการันตีความเดิมเลยคันนี้นะครับเป็นยนต์นะครับเราการันตีเรื่อง ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับอย่างที่แจ้งนะครับว่ามีเก็บสีกันชนหน้าอย่างเดียวเนาะนะครับอย่างอื่นเดิมหมดสนิทนะครับ ก็ติดต่อน้องเอกได้เลย 0804409997 นะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ